ทุกคนครับนี่คือวัดม่วงพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับผมเดินมาจากรีสอร์ทวิเศษสบายนะฮะเดินมาข้างหลังแล้วก็เดินมาเรื่อยๆค่อนข้างไกลอยู่แต่คุ้มค่ามากเมื่อมาเห็นวัดม่วงแห่งนี้นะครับสวยงามแล้วก็มีการจำลองภูตนรกอเวจียมทูตแล้วก็ทั้งเทพเจ้าจีนแล้วก็โบสถ์ที่มีกลีบบัวที่สวยที่สุดแล้วก็มีพวกรามกงรามเกียรติ์อุ้ยเยอะแยะหาทุกคนเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ ใครมาพักที่อ่างทองนะครับวิธีวิเศษชัยชาญนะครับนี่คือวัดม่วงครับทุกคน นี่สำหรับคนที่ชอบวางเพลิงเผาบ้านเผาเมืองจะได้รับโทษทัณฑ์นี่ฮะตกนรกไปนะครับ ซึ่งด้านหน้าผมยังไม่ไปนะครับผมเข้าทางประตูหลังซึ่งเป็นทุ่งนาสวยมากของวัดม่วงนะครับเดินมาชมวิวมาถือว่าไกลพอสมควรแต่คุ้มค่าประมาณ สองถึงสาม กิโลนะครับเดินมาจากถนนหลวงที่เป็นคาเฟ่ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับทุกคนนี่คือในฝั่งของศึกชิงนางสีดา นะครับ วานรสิบแปดมงกุฎต่างๆนานานี่ฮะ ทุกคน อันนี้สอนให้รู้ว่าเพราะผู้หญิงคนเดียวนางสีดาใช่ไหมทำให้ฆ่ากันวุ่นวายกันเนี่ยฮะ ทั้งยักษ์ทั้งมนุษย์ทั้งคนเทพต่างๆลงมาวุ่นวายกัน นะฮะ นี่คือสมเด็จพระนเรศวรมหาราชเป็นอนุสาวรีย์ธรรมยุทธหัตถีกับพระมหาอุปราชาสมัยโบราณทุกคน นะฮะ นี่คือเป็นการบอกให้เห็นว่า คนทำความดีแม้จะผ่านพ้นไปคนก็ยังเคารพรักนึกถึงบุญคุณ นี่ฮะจะมีบอกหมดเลยลิงเลิงนินเอก นินอ สารพัดสารเพชื่อนางเงือกพระอภัยมณีก็มีขุนแผน นี่ฮะขุนแผนได้เมีย เป็นนางบัวคลี่ผ่าท้องมาเป็นเอาลูกมาเป็นกุมารทองนะฮะ นี่ฮะ น่าสนใจมาก นี่วันทองห้ามทับ นะครับทุกคนก็จะเขียนบรรยายไปหมดฮะ นี่ฮะ เป็นความรู้นะฮะใครมีเวลาก็อ่าน นะครับ อันนี้จะเป็นเรื่องของ อะไรลองทายมาสิครับอันนี้ ทองดอกทองแก้วชาวบ้านเมือง เป็นคนวิเศษชัยชาญได้ร่วมกันเข่นฆ่าพม่าที่มาค้นหาสาวๆชาวบ้านของวิเศษชัยชาญ หลังจากฆ่าทหารพม่าเดินไปร่วมกันที่โพสามต้นบางระจันเพื่อร่วมกันต้านข้าศึกเป็นสองคนของชาววิเศษชัยชาญนะฮะที่ไปร่วมกับศึกบางระจันนะฮะทุกคน นะฮะเป็นวีรชนที่ถ้าเกิดใครไปวัดนะฮะวัดวิเศษชัยชาญเนี่ยก็จะเห็นอนุสาวรีย์ซึ่งในหลวงรัชกาลที่สิบเคยมาทรงทำพิธีเปิดเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ด้วยผมก็ยังไม่เคยไปนะครับแต่จำได้ว่าพระองค์ท่านเคยมาทำพิธีเปิดตอนปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ เมื่อ สี่สิบหก ปีที่แล้วนะครับทุกคน นี่วัดม่วงนะครับ Contains the world's largest พระอุโบสถ that is surrounded by lotus petals as well as houses images of famous monks sculptural depictions นะฮะก็จะเป็นแบบภาพประวัติศาสตร์นะฮะอยู่ในโบสถ์ก็จะมีพระเกจิอาจารย์ ซึ่งก็ใช้คำว่า famous monk นะครับ แล้วก็มีพระอุโบสถที่เป็นกลีบบัวที่ใหญ่ที่สุดในโลกทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปดูพระอุโบสถที่เป็นกลีบบัวลายล้อมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็พระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยเช่นกันนะหลวงพ่อใหญ่อยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะครับ แล้วก็องค์พระหัตถ์นะครับพระหัตถ์ของท่านที่ใหญ่ ๆ ใครเอาหัวไปชน ศีรษะไปชนเนี่ยแล้วก็ขอพรก็จะได้สมหวังนะครับ นี่คือเป็นเทพนะเออเป็นคล้ายๆ กับเป็นแดนนรกแดนสวรรค์ทุกคนนะเดี๋ยวเราจะไปหาร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะก๋วยเตี๋ยวปิ่นโตก๋วยเตี๋ยวห้อยขาที่หน้าวัดม่วงนะฮะของพี่ขวัญเรือนฮะของพี่ขวัญเรือนเขาบอกว่าดัง